สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้า สบายดี สบายดีพี่น้อง วันนี้พากันมาหาเห็ดพี่น้อง แต่ว่ามาบ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้าไปก่อนเนาะ ก็เลยมากับอ่าซีมอน
สบายดี
ไปหน้าลงพี่นะพี่ จักสิได้บ่ได้ เห็ดปวกเห็ดละโงกออก ไปหมองมันออกก็ได้ ไปหมองมันบ่ออกก็บ่ได้เด้ นี่นะนี่ไข่เห็ดละโงกเหลือง นี่กำลังเป็นไข่ท่านผู้ชม เห็นอยู่มีดจิ้มเอาเห็ดกำลังออกท่านผู้ชมไข่เห็ดละโงกเหลืองเต็มอยู่เห็นบ่ขาวๆนะนี่มาจิ้มจิ้มพี่เนาะกำลังออกเนาะนี่นะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ไข่เห็ดละโงกเหลืองนี่นี่แต่มันบ่ทันจุ่มอันนี้ก็สิเป็นมื้อแลงหรือมื้ออื่นเช้านี่นี่จิ้มไวๆนะไวๆโอ้ยนี่พี่น้องไข่เห็ดละโงกนี่บงกือจอนี่นี่เห็นเยอะนี่เป็นไข่เป็นไข่อุ้ยแสดงว่าลงฝั่งนั้นมีนี่พอเห็ดละโงกมันออกเป็นหมู่พี่น้องนะนี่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 อุ้ยนี่เต็มหมดเลยเนี่ยมันยังน้อยอุ้ยนี่น้อยบ่นี่ขน้อยแล้วปกไว้พอแล้วมันยังน้อยปกไว้ปาดยังเต็มอยู่พี่น้องโอ้ยลงฝั่งนั้นเจ้าก็หลายไข่เห็ดละโงกยังน้อยปลาก่อนจากไปใส่เห็ดพี่น้องเอ้ยกว่าสิเห็นดอกหนึ่งโอ้ยดอกน้อยๆนะมาเก็บเอาเห็ดละโงกกำลังออกเนาะยังเป็นไข่อยู่เห็ดละโงกขาวไปนั่งคนหนึ่งอยู่เลี้ยงงัวเนาะพรไซก็เลยบ่ได้มานำเฮ็ดหยัง เห็ดละโงกขาวท่านผู้ชม กำลังยังเป็นไข่อยู่ หาลองดูแถวนี้มี คนหลายหลายเสียงแซวแซว ก็เลยจักสิไปหาทางไหนไปไหนก็เห็นแต่คนก็เลยย่างหนี พี่พี่จุ่มเต็มอยู่นี่นี่นี่ เข้าไปเข้าไป เห็ดละโงกกำลังออกท่านผู้ชม นี่ นี่นี่เปิดในใบนี่ นี่นี่นี่เออนี่สองดอกสามดอกนั่น สามหรือสี่อันนั้นก็สอง เอาตัวนี้ก้อนนี้นี่เอาตัวนี้ ท่านผู้ชม เห็ดละโงก ขาว ตัดออกแน่ติเออ กำลังจุ่มนี่ ตัดขี้เนาะ มาบ่ทันเขาก็เลยมาสองคน ไปย่างเราไป ย่างไปก่อนนะ เห็ดละโงกขาวท่านผู้ชม แต่มันดอกหน่อย โอ้ย เห็ดแดงก็มา มาพี่มาพี่ เห็นเห็ดปวกแล้วท่านผู้ชม อยู่พุ่นก็มีบ่ มา ดอกใหญ่มาก นี่นี่นี่ แต่ว่าจักมันมีจักดอกนี่ อยู่พุ่นมันลามไปพุ่นบ่ นี่นะกำลังถือคุบ เก็บ นี่ข้างล่างนี่ก็ นี่ใส่ เก็บเก็บ ดอกใหญ่นะผู้ชม เห็ดปวก เก็บเก็บ นี่ใส่มันลามเอาใส่เบิ้งดูทาง เห็นบ่ มันลามไปข้างหลังพุ่นไป นี่ไง พี่ เห็ดปวกมันมักออกหมองปาดฝั่ง ฝั่งนั้นฝั่งนั้น โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ขาวอยู่ เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ มันบานมันก็เลยอันนั้นแน่ วิยุงก็หลายหลายเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ ท่านผู้ชม มันบานแล้ว พี่น้องมันบานแล้ว มันบานแล้วฝนตกห้ามแล้วมันอยากเปื่อย ฝนปาดมีแต่ดอกใหญ่เด้อ บัดค่อยเห็นหันมันคือจุ่มซะ เห็ดละโงกก็ออก เห็ดปวกก็ออก หึ
โคตรเจ็บอีห่าน
เจอหานดาด ไปแคบแคบแคบ ข้างในพุ่นเต็มอยู่เห็นบ่ ขาวหุ่งนะคือแมนเบิดพี่น้อง มากันสองคนพี่น้องจ๋า กลุ่มแรกแม่น้องเมย สาววัน ยายรุ่น จักไผแหน่บุ หลายคน มาบ่ทันเขาเขามาแต่เช้าเนาะ ทางก็บ่ดีฝนตก ขี่มอเตอร์ไซค์มา นี่ เห็ด แต่ว่าคันดอกได้เฒ่าแห้งก็บ่ต้องเอาเด้อ นี่เอาแต่ดอกนุ่มๆมันเด้เนี่ย มันบ่ถืกฝนมันก็เลยยังอันนั้นอยู่นั่นน่ะ พอดีถือกูบ มันอยากเฒ่าแล้วท่านผู้ชมอยู่ฝั่งนั้นปาดอยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝั่งนั้นน่ะก็หลายน่ะ อันนี้นี่ดอกนุ่มๆข้างในเนี่ย นี่บางดอกนี่มันเปื่อยแล้วฝนตก แต่มันหอมเลยพี่น้องดอกบักใหญ่นึง เก็บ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 ดอกข้างในพุ่นเออในหันละเออ เสียงคนห้องกันสนั่นอยู่ มันเฒ่าแล้วค่ะเมื่อวานนี่จุ๋ม เก็บเก็บเก็บ เก็บเอาดอกนุ่มมันนั่น แต่ว่าอันนี้นะพอดีเนาะซ้ำนี่ บางดอกนะมันสิเฒ่า พี่น้องจ๋าเดี๋ยวบ่มีขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะ ดอกได้นุ่มก็เอาดอกได้เฒ่าก็บ่เอาเนาะ หลายอยู่ข้างฝั่งนั้นก็ยังหลายอยู่เด้ คันมันจุ่มก็บ่เห็นดอก หมู่นี่มันอยากเฒ่าแล้วท่านผู้ชม เบิ่งแหน่ ดี หาแต่ดอกแข็งๆเด้อ เสียดาย มีแต่ดอกใหญ่ นี่ดอกนึง เข้าไป คนหลายหลายท่านผู้ชม นี่ นี่ เห็ดละโงก นี่ท่านผู้ชมไปไปไป คนแซวๆอยู่ ใส่ เอาเห็ดปวกนี่คือออกดอกเดียว หามุงมุงมาดู เห็ดปวกดอกเดียวท่านผู้ชมมึงเนี่ยยังงามอยู่ หาหา แสดงว่าแถวนี้ เห็ดปวกคือเห็นดอกเดียววะ อ้าวเห็ดละโงกเหลืองก็คือเฒ่าแล้ว ท่านผู้ชม
ดอกน้อย
บานหมดแล้ว คนเลาะแซวแซว แต่ว่ากะเลาะกะมานไผมานมันเด้พี่น้อง เขาเจ้าผ่านไปเขาเจ้ายังบ่เห็นเห็ด เฮามาหลังเขาก็เห็นเฉยเนาะ ไม่แตกต่างกับซื้อหวย เห็ดหยัง ปาด เห็ดละโงกเหลืองท่านผู้ชม พอแต่ดอกบานมันเนี่ย จูบขึ้นหน่อยแท้ ดอกบานละหักตีนมันเด้อ แตก ดอกบานก็เอาท่านผู้ชม เอาไปกินอ่าต้มกินน้ำซุปมัน กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย ลำบากยากเข็น ดวงไม่ดีก็เจอเจ้าที่อีก แตนต่อยต่อต่อย
ก็หา
ซิมอนโดนไปแล้ว ยังบ่เศร้าบ่ ไปยังยังยัง คือจังหวะคนก็เลาะแซวแซวอยู่ หืม คือบ่เห็นเห็ด อุดอกจุ่มบ่ คนแน่มาเห็นแต่ขาวๆ เก็บท่านผู้ชมดอกจุ่มมีเต็มอยู่ เห็ดละโงก อยากพ่อเห็ดปวกพี่น้องจักโม นี่ใส่ อ่ะมาเก็บนี่ นี่ จิ้มจิ้ม คืออยากคนก็เลาะแซวแซวอยู่ ดู นี่ท่านผู้ชมจูมพอดีงามนะจ๊ะ เอาใส่กระตา ตัดดินออกแล้ว เจออีกแล้วท่านผู้ชมดอกจูมนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ได้อีกแล้ว ถึงสิพ้อหมู่บ่ใหญ่แต่ก็เรื่อยๆพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆหม่องละดอกสองดอกก็เอานะจ๊ะ ดีกว่าเสียเที่ยว อิหยัง
อืม
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยไปแล้ว
อืมท่านผู้ชม ขนาดค้นหาจังซี่ยังเฒ่า
สีดอก
เขาเอาไปแล้ว เห็นแต่ฮอยเขาเก็บ
ได้ดอก
หม่องเขาเก็บนี่แหละ เขาเก็บไปแล้ว เจออีกแล้วท่านผู้ชม ดอกหนึ่งไป ไปดูข้างหน้า ท่านผู้ชม สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เย็นๆน้ำตก มันน้ำห้วยพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ไหลแห้งดอก มันไหลในป่าเนาะ มันก็จะมีความสวยงามของธรรมชาติอยู่ เล็กๆน้อยๆ ถึงจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าเวลามาหาเห็ดทุกเครือทุกเทื่อ ก็มาหานั่งพักนั่งเซาชมบรรยากาศแถวนี้แหละพี่น้องจ๋า นี่แหละหม่องอ่ะ มานอนเล่นน้ำปีนั้นน่ะ คันน้ำหลายเนี่ยมันตกแห้งแล้วมันสิโตนเทิดเทิด มันสิงามอยู่นะนี่นี่ เนาะ
หลับ
มันเป็นน้ำห้องพี่น้อง ห้องบ่ได้ใหญ่ดอกเล็กๆน้อยๆแต่ว่าน้ำตกน้ำไหลลงมาเนาะ ไหลลงมาตามป่า สวยงาม
เรื่องมากเลย
ไปขึ้น ขึ้นเทิงพี่ เวลาน้ำมันไหลแห้งเนี่ยมันสิอ่าน้ำพุ่งกระจายเนาะ เป็นสั้นๆ ไป ไปขึ้น น้ำธรรมชาติ ยังเกือบก็ขาด
ตายเลย
นี่ไง ต้นน้ำ เจอเห็ดอีกแล้วท่านผู้ชม แนมมาแต่ฝั่งนี่เห็นแต่ขาวเพอเวอร์อยู่ หึ ปาดโถ ว้าวพุ่นจุ่มมักใหญ่มาเก็บจุ่มพี่ก่อน แน่มาเห็นดอกบานพุ่นพุ่นดอกจุ่มดอกหนึ่ง แนมอุ้ยคนละเห็นดอกเดียว ท่านผู้ชม แนมแต่ฟังนั้นมาเห็น สกงกอยู่ ถึงว่าสิบมานเห็ดปวก ตัดตัดออกแน่อืม แต่กระมานเห็ดละโงกนะจ๊ะ นี่ อย่ามันแตกก็เลยโปกไว้คนละสั้น นี่ ดอกงามๆทั้งนั้น สวยๆ แน่มาเห็นดอกบานเพอเวอร์อยู่ พูดไปฟังนั้นแล้ว นี่ แน่มาเห็นแต่ดอกบาน ก็เลยให้ซิมอนมาย่างเบิ่ง นี่ ดอกจูมพี่ ท่านผู้ชม ว้าว มืดฝนได้พี่น้องมื้อนี้ พุ่น ดอกจูมดอกหนึ่งคนแนมไป นี่ ตัดออก ตัดส้นมันออก นี่ แนมมาน่ะเห็นดอกนี่ เห็ดละโงก พุ่นพุ่นดอกหนึ่ง นั่น ต้องหัก อุ๊ย ข่อยคือเหยียบเห็ดละโงกซะนี่ แปะแล้ว นี่ บ่ได้เห็นเหยียบจนแปะท่านผู้ชม หักแล้ว ลืมเห็น เอา เหยียบจนแปะ อุ้ย เขาต้องหาฝั่งนี้นี่ เขาหาแต่ฝั่งนั่นน่ะ หมู่เดียวได้หลายเติบ อ้าว มานอีกแล้ว นี่นะ นี่ดอกหนึ่งนี่ พี่ปาดมันเถาเห็นเยอะ ชีมอนข้างล่างนี่นะย่างไปหยัง ฮะ หมดแดง เจอหางหมดแดง นี่ มันเถาไปแล้ว เห็ดละโงกมันก็ออกเป็นหมู่ได้พี่น้อง เก็บนะแม่ แต่บานแล้ว นี่ นี่มันหล่นโคยไปเลยเห็นแต่ตีนมันท่านผู้ชม
มดแดงหัวหน้าหัวหัวหน้ามันกินหัว
อ้าว ถอดหมวกให้แน่ สองดอกนะจ๊ะ นี่ ดอกบานเราก็เอา อย่าให้น้อยหน้า เก็บทางพุทธทางหน้าก่อน กระเวอร์กระเว อืม เบิดละบ่ คนแซวแซว แต่ก็บ่เห็นเห็ด หักออกขามันนะ ตัดออกเดินตีนดินมันนะ ไปย่างเลาะแถวนี้แหละ แม่นบ่เห็ดละโงก เห็ดละโงกจริงๆท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม พูดเด่นข้างหลังดอกหนึ่ง เสียงคนแซวแซวพี่น้องจ้า นี่ป้าด เห็ดละโงก ท่านผู้ชม ได้เก็บเห็ดละโงกกันเด้อพี่น้องมาเด้อ มวนมวนท่านสิได้บ่หลายแต่ก็ ภูมิใจนะจ๊ะตัดตีนออกแน่ขี้ดินนะ หันมาดูอืม สวยอยู่นะไป พูดได้ดอกเห็ดละโงกเรืองพูด แถวนี้แล้วมันมีนะหาดีๆ บานแล้ว ตัดออกแน่ขี้ดินนะอย่าเอาดอกบานนะอย่าเอาอันตีนมันนะมัน เอาแต่ขามัน ไป ดอกบานก็เอา นี่ เขาหาสมือคนก็หลายหลายพี่น้องแต่ว่าก็เงืดอยู่เด้ บ่แล้วละบานหุ่งอยู่ อืมอย่าเอาตีนมันเอาแต่ขามันอ่ะ เดี๋ยวมามื้ออื่นก็บานอีก ดอกจูมมันสิหลีอยู่ โอ้ย คือพ่อแต่ดอกบานแท้เด้ บานอีกแล้วท่านผู้ชม เวลาไข่กับจูมมันนี่ยากได้สิเห็น เด็ดขามันออก นี่ไง เจออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดละโงกท่านผู้ชม เก็บเห็ดละโงกก่อน อย่าพาว ปาดบานมันมาเก็บดู บานหุ่งอยู่แท่นี้ จากดอกเห็ดปวก เอาเก็บดู นี่นี่นี่ อ่ะ เต็มกระตาท่านผู้ชม มานดอกบานก็เอาดอกบานเนาะหักออก ไปนั่นข้างหน้าพุ่น ซิมอนเห็นเห็ดปวกจากดอกมันเถาละ ปาดข้างในพุ่น ดอกใหญ่แท้ๆก็ได้มีแต่ดอกบานท่านผู้ชม พูนเห็นบ่ อยู่พุ่นนะดอกบักใหญ่หนึ่งบ่มีดอกจูมบ่ย่างเลาะเบิ่งดอก
เป่าหางมัน
หนามเล็บแมว ตัดเอารถอย่าจิ้ม
แล้วมาเถอะ
แนมหาดอกจุ่มมันนี่เด้อ
ดอกจุ่ม
เอามีดอกจุ่มบ่ ท่านผู้ชม ดอกจุ่มดอกหนึ่งดอกบานดอกหนึ่งดอกบานใหญ่ใหญ่ มาด คือเป็นจุ่มซ้ำกับปั้นเลยอ่ะ ไป แนมหาในทางหลัง ท่านผู้ชมเห็ดปวกบาน แต่บ่หลายดอก เอ้าคนมาอีกแล้ว ถ้าแม่นเก็บเห็ดปวกหมู่ใหญ่คือสิบ่มีความสุข อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก มาพี่มาทางพี่ มาพี่ โอ้ยมันหล่นไปแล้วนะ เห็ดปวก เก็บเอาโลด นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกงามพี่น้อง เห็ดปวกนะจ๊ะ นี่ เห็ดปวกสวยๆ เก็บมาออกมา มันเน่าแล้วนะ ไปออกมา ออกมาเลยๆอ่ะ เต็มกระตาแล้วท่านผู้ชม อย่าปากเอา ลองมันเหี่ย เจออีกแล้ว พอแต่เห็ดละโงกบาน ตัดออกเด้อขี้ดินนะ เสียงคนก็แซวๆอยู่ ได้อยู่บ่ <laughs> กระเดี่ยวผู้ใดคนนะก็แซวแซวอยู่ลงทางปากอ่ะคนนะ ถ้าพูดนะคนแซวๆนี่แหละมาสองคน
เนี่ย
มาหลายคนอยู่เข้าไปอีกข้างนั้นเบิ่ง โอ้ย
คือเต็มตาเลยนะ
มาเต็มนั่นแหละเฮ้ย มีแต่เห็ดละโงกและเห็ดปวกกะได้โม่เถ่าโม่หนึ่ง บ้านเดียวกันท่านผู้ชม
ตาเล่นเขา
เขาหาเมื่อแล้วแซวแซวมึงเนี่ยดอกเท่า โอ้ยเขาหาผุนจนเขาลบเมื่อ อืม ให้เขาหาก่อนก็สิได้หลายอยู่ ก็เดี๋ยวได้เก็บเห็ดปวก
เห็ดปวกก็มันเปื่อยมันเน่า
ข้อยก็ได้แต่เห็ดละโงกเห็ดปวกบ่ได้
บ้านนี่แต่เฮาก็ได้จูบมันได้
แล้วมาแต่ทางใดสักครับไปไปก็ไปหลายคน
ข้อยนี่มานี่แหละเออมานี่ก็มานี่เห็นเขาแซวๆแล้วก็เลยอัน
ก็พอเหาะอัน ป้าตัว
อืม
ที่มันน่ะได้ติดตาดูสุ เออ
โอ้เห็ดอันนี้เจ้าก็เอาบ่เห็ดเหลืองๆนี่เออ
ใช่เอา เฮ็ดอันเชียงกะพา
เออจุข่อยเห็นแล้วบ่ได้เอา
ตัวบ้านตัวอิหยังเฮาก็เอานะเฮาบ่ได้เสาะนะ
อืมเขายายรุ่นน่ะก็มาแต่ว่า
นะ
จักจะเพิ่นไปทางพุ่น
เออ ได้ยินอยู่เสียงแซวๆเขาเลาะเบิดเลยได้เฮ้ยว่ะ
เออจุข่อยก็บ่ได้ไปทางนั้นก็เลยเลาะมานี่
บ่ได้เฮ็ดปวกเลย เออ
โอ้เขาก็ได้เห็ดปวกแบบของเจ้านะหมู่เฒ่าหมู่บากใหญ่ฝนบ่ตกหำ
เออ ทองก็เอาเลยเฮ้ยเฮาก็ได้เสาะเลย
บัดหมู่หนุ่มไผว่าพ่ออันหม่องละดอกสองดอกของข่อยก็ดอกจุ่มลายได้เห็ดละโงก
ไปหารถได้เฮาก็
เห็ดละโงก
เออซื้อกับป้ารถอัน
จุข่อยก็สิเมื่อแล้ว
ปารถอยู่หน้าผู้เฒ่าสติผู้
อยู่หน้าตาสตินี่นะ
เออข่อยปลาในเตียงอะ
จะแม่คือพาพากันเอากระตาน้อยแท้ซะนะ
จาก
เฮ้ยจิไปจ้ะ
ไปไปเมื่อวานเขายายรุ่นมาน่ะได้สามกระตาพุ่นใด
ป้า
เห็ดปวกมีแต่เห็ดปวก
ด
ก็เลยมานี่ไปย่างๆข่อยก็สิเมื่อกัน
ไป
ทั้งนั้นคนก็แซวๆอยู่เอ้า
เออ แล้ว
บรรณว่าทั้งพูดข่อยเลยลบขึ้นมา
เออ ที่แค่เออจากนั้นเฮ้ยเขาเอาเบิดเลยเลยเฮ้ยว่ะบันมาบันนี้ไปเฮ็ดไปช่องจุ๋ม
บ้านนี่นะ ลายได้บ้าน คนหาเห็ด นี่มึงนี่แหละคน
มาวานนี่ค่ะอันมีงานอยู่ได้อันเห็ดปวกนะ
เออ
แต่ว่าเลาะมาเลาะอีก
เมื่อวานนี่เขาก็อันนั้น
ได้พวกแกงนี่แล้ว
ข่อยมากับพ่อหมู่บักใหญ่นะแต่มันเฒ่า
เออ
มันอยากเปื่อยแล้ว
เดี๋ยวจะทวงได้แล้วแล้วดังให้นะนะ
แล้วแต่เฮิงแล้ว
เออ
ว่าสิบ่เห็นยังเห็นอยู่ท่านผู้ชม เห็ดละโงก เนาะ เก็บ เห็ดละโงกจูม มันหลงเหลือ เก็บ สิได้เมื่อแล้วพี่น้องมาเบิ่งเห็ด แต่ว่าการหาเห็ดกระหมานไผมานมันพี่น้องอ่าคล้ายๆคืออันซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ เนาะผู้ใดก็ซื้อ อันนี้คืออันผู้ใดก็หา แต่ว่าผู้หมานก็หมานผู้ใดหลายก็ได้หลายผู้บ่ได้ก็มีเนาะแต่ว่าบ่มีมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ เห็ดละโงก เห็ดปวกก็ได้หมู่เฒ่าหมู่เดียวนั่นแหละ เห็ดปวกได้บ่บ่หลายเนาะส่วนใหญ่ก็สิมีเห็ดละโงก มีทั้งดอกจูมดอกบานท่านผู้ชม เห็ดละโงกขาว มื้ออื่นก็สิพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าหมานเนาะ ไปเบิ่งแต่ละทีมว่าผู้ใดสิได้บ่มีกับซีมอนมื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรเนาะ สิได้เมื่อแล้ว ก่อนจะกลับ ก็เก็บผักติ้วไปพร้อมพี่น้อง พอแถวนี้บ่อึดผักติ้วนะมันแต่ยอดงามๆ แกงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกต้องใส่ยอดผักติ้วขาว ใส่ผักอีตู่แซ่บๆนะพี่น้อง ยอดติ้วนี่งามงาม หักปัวปัวปัว นี่ท่านผู้ชมมีแต่ยอดงามๆ ใส่ยอดอ่อนมันสิออกเปรี้ยวๆเนาะ แกงใส่เห็ด อ่ะพอละ ไปยัง พี่น้องจ๋าได้มาคนนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ เมื่อแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี มานอยู่มื้อนี้เต็มกระตา เนี่ย